หับสิบแอปนะคะแล้วก็เริ่มมีปัญหาเรื่องริ้วรอยผิวแห้งมองคั้มไม่สดใสวันนี้ทีมมี1ตัวช่วยที่จะมาแชร์ค่ะเรียกว่าติดใจมากๆค่ะไม่ได้เลยนะคะเพราะทีมเองก็เจอปัญหาเหล่านั้นเหมือนกันค่ะยูคาร l บอนตัวนี้ดีมากเลยค่ะกินแล้วนะคะรู้สึกได้เลยว่าผิวของเราเนี่ยดูเนียนนุ่มขึ้นผิวหน้าก็ดูเด้งฟูมีคนทักว่าเด็กลงด้วยค่ะเขา,าช่วยบำรุงผมกับเล็บด้วยนะคะ พอเราอายุมากขึ้นก็จะเริ่มมีปัญหาอื่นตามมาอีกคอลลาเจนเนี่ยก็มีส่วนช่วยในการบำรุงกระดูกข้อข่าเรียกว่ากระปุกเดียวกินได้ทั้งครอบครัวเลยค่ะยูคอลลาเจนนี้นะคะมีสารสกัดนําเข้าจากประเทศญี่ปุ่นใสยไม่มีสีไม่แต่งกลิ่นไม่ขาวกินง่ายให้พลังงาน0%แคลอรี่ไม่ต้องกลัวอ้วนเลยค่ะ อายุของเราเพิ่มมากขึ้นทุกปีเราก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษนะคะตอนนี้มีโปรโด้วยค่ะ2แถม4ราคาเพียง1,780บาทเท่านั้นเองส่งฟรีเก็บเงินปลายทางเรียกว่ากินยาวๆ2-3เดือนคุ้มๆไปเลยค่ะรักผิวรักสุขภาพมากินอยูคอลลาเจนด้วยกันนะคะ